ไก่อบโอ่งนะฮะ นี่ ตรังยุทธจักรอาหารอร่อยนะฮะ สีสันสวยงามน่ากินมาก ๆ เลยนะฮะ ป้ายบอกราคาชัดเจนนะครับผม สุดยอดเลย สีสันสวยงามมาก ๆ เลยนะฮะ นี่ งานอยู่ใกล้ ๆ กับหอนาฬิกาจังหวัดตรังนะฮะ ก็อยู่ติดกันเลยนะฮะ บรรยากาศดีมาก ๆ นะฮะ ตอนนี้ 6 โมงกว่า ๆ ก็ผู้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับผม
ก็อร่อยนะคะ ที่นี่ไม้ 10 บาทเลยนะ ไป